ไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไปเราเข้าสู่ยุค New Normal อย่างเต็มตัวเราจะเปลี่ยนบ้านให้เป็นบ้านประหยัดพลังงานได้อย่างไร ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ Energy DEDE Happy Life รายการที่นำสาระดีๆมาฝากคุณคุณซึ่งใครๆดูแล้วก็จะเข้าใจ ทุกท่านครับด้วยสภาวะสถานการณ์ของการแพร่ระบาดโควิดในปัจจุบันนี้วิถีชีวิตของการทำงานของเราต้องเปลี่ยนไปเราต้องอยู่บ้านมากขึ้น และสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นกับตัวท่านนั่นคือการใช้พลังงานไฟฟ้าเริ่มมีแนวโน้มสูงขึ้นเราต้องใช้เงินมากยิ่งขึ้นในการจ่ายค่าไฟในแต่ละเดือนเพราะฉะนั้นวันนี้เรามีเทคนิคการประหยัดพลังงานทำให้บ้านของท่านเป็นบ้านประหยัดพลังงานได้อย่างไรเราไปชมกันครับ ปลั๊กพ่วงหรือปลั๊กรางเป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ทำให้เราเกิดความสะดวกในการประหยัดพลังงานไฟฟ้าโดยที่เราไม่คาดคิดเลยนะครับการที่เราเลิกใช้อุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วแล้วยังคงเสียบปลั๊กอยู่มันยังคงมีการสูญเสียพลังงานอยู่นะครับเพียงแค่เราปิดสวิตช์ที่ตัวปลั๊กพ่วงมันก็สามารถตัดวงจรไฟฟ้าทำให้เราประหยัดพลังงานไฟฟ้าลงได้เวลาเลือกซื้อปลั๊กพ่วงอย่าลืมนะครับต้องมีมาตรฐานมก.รับรองด้วยครับ การเลือกใช้หลอดไฟเมื่อเทียบหลอดไฟระหว่างหลอดไส้หลอดตะเกียบและหลอด แอล อี ดี เราจะมีความเข้าใจผิดนะครับคิดว่าหลอดไส้เป็นหลอดที่ประหยัดพลังงานมากสุดคำตอบคือไม่ใช่นะครับหลอดที่ประหยัดพลังงานมากสุดในยุคนี้ต้องยกให้ แอล อี ดี ครับ หลอด แอล อี ดี มีอายุใช้งาน แปดถึงสิบ ปีนะครับถ้าเราเปลี่ยนมาเป็นใช้หลอด แอล อี ดี จะทำให้เรานั้นประหยัดในเรื่องของค่าใช้จ่ายประหยัดในเรื่องของค่าไฟ สาม เปิดทีวีอย่างไรให้ประหยัดพลังงาน ท่านทราบไหมว่าไม่เพียงแต่ทีวีนะครับอุปกรณ์ไฟฟ้าที่เราใช้ประโยชน์จากการฟังเสียงทุกประเภทถ้าเราเปิดเสียงดังเนี่ยอุปกรณ์ไฟฟ้าตัวนั้นจะกินไฟเพิ่มเป็นสองเท่าเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเปิดเสียงดังพอดีพอดีเท่าที่เราได้ยินไม่ต้องเปิดเผื่อแผ่ชาวบ้านเนี่ยมันจะช่วยประหยัดพลังงานไฟฟ้าลงได้อย่างไม่คาดคิดเลยครับ กระติกน้ำร้อนเป็นเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ใช้พลังงานไฟฟ้าเยอะมากครับกระติกน้ำร้อนสองกระติกเท่ากับแอร์ห้องนอนหนึ่งตัวเลยนะครับและสิ่งที่เราเห็นเป็นภาพชินตานั่นก็คือทุกบ้านมักเสียบกระติกน้ำร้อนทิ้งไว้ทั้งวันเทคนิคการประหยัดพลังงานเกี่ยวกับการใช้กระติกน้ำร้อนง่ายมากครับใส่น้ำพอประมาณครับเท่าที่เราจะใช้และที่สำคัญอย่าเสียบปลั๊กทิ้งไว้ทั้งวันครับ Energy DEDE Happy Life รายการที่จะนำสาระดีๆมาฝากคุณๆกันนะครับถ้าท่านมีข้อแนะนำหรือความคิดเห็นใดๆสามารถเขียนคอมเมนต์กันเข้ามาได้และอย่าลืมครับฝากกดไลค์ใน Facebook Fanpage กดติดตามและกด See First ด้วยนะครับเพื่อท่านจะได้ไม่พลาดโอกาสรับชมสาระดีๆจากทางรายการสำหรับวันนี้คงต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ